สวัสดีพี่น้องมาเด้อไปเก็บเห็ดนำกัน เอิ้นก่อน <laughs> อืม ส่วนไปเก็บเห็ดไปเบิ่งเห็ดอีกป่าหนึ่ง มันคือว่ามันออกดีแท้ ไปตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิพ้อบ่มื้อนี้ พุ่นละขึ้นไปทางพุ่นละเป็นครึมๆวะมื้อนี้ เป็นจั่งใดล่ะ คือบ่แจ้ง ขึ้นทางภูสิบ่มืดตึ๊บตื้ออุ่นบ่นี่ อืม ยังบ่ถึง แดดกำลังสิออก มาไกลเด้อมื้อนี้ก็เลย
Nach rechts ab.
อืมมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูนำยายแม่ นึกแถวนี้ละร่องน้ำในห้วยในห้องในหนองมา นี่ เห็นแล้วนี่ ก่อนนี่ พุ่นน่ะ งามงาม ย่างสุเบิ่งพี่น้อง ข้างทางนี้เด้บัดนี้ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูนำยายแม่อีก อืมหาเก็บเห็ดหูหนูคือเก่า อืม อัน เห็ดหูหนูสีน้ำตาล อันนี้สีน้ำตาล เห็ดหูหนูที่กินได้นี่ เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเอาความรู้มาปันฟังจ้ะ อืม คันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ฟังไปเนาะพี่น้องตามข้อยขอไปเบิ่งข้อมูลศึกษาหาข้อมูลดอกว่า ที่กินได้นะ สิมีอยู่ สามสายพันธุ์ สายพันธุ์ขาวๆเพิ่นสิออกคล้ายๆแก้วพี่น้อง สีสันของเพิ่นแต่ข้อยบ่ทันได้เห็นจักเที่ยเนาะข้อยเห็น ข้อยเข้าไปศึกษาเบิ่งดอก สีขาว ที่กินได้นะกับสีน้ำตาลนี่แหละนะพี่น้องจ้ะ สีน้ำตาล แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งอีกที่ว่ายายเมย์เคยลงคลิปนั่นล่ะอีกชนิดนั้นก็กินได้มีสามชนิดที่กินได้ แต่ว่าเห็ดหูหนูดำกินบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นสิออกคล้ายๆกันจั่งซี้ล่ะแต่ดำดำนะกินบ่ได้จ้ะ เห็ดหูหนูเบี้ยอันนั้น บ่กินบ่เก็บบ่กินอันนั้น อืม เห็ดหูหนูดำไม่เก็บไม่กินกินบ่ได้พี่น้อง นี่ว่าปันฟังเนาะ อืม หนูดำไม่เก็บไม่กินอันนี้สีน้ำตาลกินได้จ้ะโอ้ยเหี่ยเบิดละ อืมเปื่อยเบิดละอืม อืมนี่เอางาไม้ขอนไม้พี่น้อง น่ะ ป๊าดขอนนี่แหม อุ้ยว่ามันขอนสิบิน ขอนนี่บินได้ <laughs> ขอนนี่บินได้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ป๊าด เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูนำยายแม่ <laughs> ป๊าดขอนนี่แหม ตอนซ่อน อืม เก็บเก็บเก็บ อ่อนซ่อนเนาะพี่น้อง เย็นมือเด้ ขอบ่ใส่ได้ถุงมือ งามคักเนาะพี่น้องจ้ะ ลูกเด้งดึงดึงไหม หาเก็บเห็ดหูหนูคือเก่าล่ะพี่น้องจ้ะ คิดฮอดป่าเห็ด คิดฮอดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาส้มช่อง Melly Happy ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ อืม งามเนาะอันนี้ สีสันงามจังเลย มันหัวแต่สิออกเด้นี่ ดอกมันบ่ใหญ่ อันมาพอแล้วมันก็แต่เก็บไปสิล่ะพี่น้องมันว่าสิปล่อยไว้ให้เพิ่นใหญ่ให้มันบ่คือดอกเพราะว่าหนึ่งมันมาป่าหนึ่งแล้วมันก็ไปป่าใหม่เรื่อยๆเนาะมันบ่ได้กลับขึ้นมาอีก น้อยนักน้อยหนาสิได้กลับขึ้นมาจั่งซี้นะ แฮ่งอยู่ไกลๆบ้านจั่งซี้โอ้ยแฮ่ง แฮ่งสิแล้วพร้อมแล้วพี่น้องแฮ่งสิบ่ได้กลับมาแล้วนี่ อืม แฮ่งสิบ่ได้กลับมาเก็บอีกแล้ว แต่มัน เอาพอเราก็ได้เก็บ สิปล่อยไว้มันก็ บ่ค่าบ่ได้มาอีก พอเราก็ได้เก็บจั่งซี้ล่ะนี่ เห็ดหูหนูป่าธรรมชาติ อยู่ประเทศเยอรมันพี่น้องจ๋า เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเฮ็ด YouTube ก็ เออ ยอดไลค์ยอดวิวก็บ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยหันเฮ็ดไปซั่นละ พอได้ ซื้ออันแนวอยู่แนวกินซื้อขนมขนมให้ลูกไปโรงเรียนแหน่ เฮ็ดไป ก็เทิงหนึ่งมันก็บ่ได้เหงาพี่น้องจ๋าคันเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมามานั่งอยู่แต่บ้าน ก็เว้าเนาะเฮาก็มีเวียกมีงานเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้องมีการมีงานเฮ็ดอยู่แต่อันนี้มันก็เป็น อาชีพเสริมของเฮาเนาะ พอได้ใช้ได้สอยสินะพี่น้องจ๋า อืม ยอดบอกยอดวิวเฮาก็บ่ปานใดดอกเพราะว่าเฮาเป็นช่องน้อยๆบ่คือช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะ แต่ก็ ขอ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน หม่องบ่บอน ที่บ่ถิ่มบ่ปะที่ให้กำลังใจตลอดมาจ้ะ เขาก็ยังบ่จบ อันก็พอได้ใช้ล่ะพี่น้องเฮ็ดอัน YouTube นะ อืม ยอดวิวเฮามันก็ ธรรมดาอืม เฮ็ดงานมา ก็มาหาเฮ็ด คลิปเฮ็ดคลิปพอได้ใช้ได้สอยพี่น้อง อยู่บ้านทั้งมันหงอกมันเหงาเนาะ พอได้หายคิดฮอดบ้านเฮานำแหน่สินะ จ้าสิหยุดสิเซาไปหลายเที่ยแล้วล่ะพี่น้องมันหัน พู้นน่ะ มันหาเซาบ่ได้ เว้าก็เว้าเนาะข้อยสิเว้าพื้นพ่อใหญ่ข้อยสู่ฟัง เพิ่นแฮ่งบอกให้เซาหลายเที่ยแล้วหั้นบ่เซา เต้าก็บอกให้เซา เซามันก็เหงาแหล้วเนาะ มักเด้ เซาเฮ็ดแล้วก็ได้ซื้อเห็ดกินเพิ่นแล้วบัดนี้ <laughs> ยายเมก็ได้ซื้อเห็ดกินแล้วแล้ว <laughs> อืม อุ๊บ มีเวลาก็ออกมาเฮ็ด บ่มีเวลาก็ หยุดเนาะพี่น้องจ๋าอืม อืม อืมเหงานี่ ต้นนี่ โอ้ โอ้ย อีแม่ข่อยน้ำพี่น้องจ๋า อืม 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 เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดอันน้ำยายแม่ พาเขาป่าอีกแล้วเด้อ พาเข้าป่าอีกแล้วอืม อืม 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 หกเด้อพี่น้องป่านี่ แต่เห็ดก็ออกดีดีพี่น้องจ๋าพวกนี้คุณนะ อืม โอ้มีแต่หนามอุ๊บ อ้าวเกาะดีแท้น้อ พุ่นน่ะ เห็ดก็ออกดีมันซุ่มดีเห็ดหูหนูเพิ่นมักซุ่มๆเนาะ อืม อืม ดอกมา เด้งดึงๆพุ่นเด้พี่น้อง เฮ็ดมือเดียว สิละพี่น้องเอ้ยสัวสิได้แต่ละคลิป <laughs> จมสู่ฟังก่อน พุ่นน่ะดอกน้อยๆก็หลายๆ เพิ่นหัวตะออกพุ่นน่ะดอกน้อยๆพุ่น <laughs> บอกยังบ่จบสัวสิได้แต่ละคลิป <laughs> ลมคุกคุกข้ามพี่น้อง <laughs> ทั้งอยากได้เห็ดทั้งอยากได้คลิป เห็ดมันหัวตะออกพี่น้องป้านี่ มันต้นนี่ด้วย ลมพัดจนเหี่ยว มันแข็งดีเต่งดึงดึงดี <laughs> อือ ป้าดสูงเดียวคุณ เอาได้ โอ้ยมันหัวตะออกเลยนี่ มันถือฝนบัดที่นี่ อืม พอละ คุณนะสูงมันหัวตะออกมืดมืด ป้าด มาหนึ่ง อืม อืม เดี๋ยวก็ไปเห็นเหลืองๆเอ้า เห็ดอิหยังเขาเบิ่งไกลๆก่อน อ๋อเห็ด อิโมกิพี่น้องอ๋อได้เห็ดนี่ไปมกแล้วบัดนี้ อืม ได้ไปมกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา ได้ไปหมกแล้ว อืม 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 ไปหมกพี่น้อง ไปผัดก็แซ่บ นี่พี่น้องกินได้เด้อจ้ะนี่ กินได้ ออกน้อยๆนึง เพิ่นบ่ออกหลาย ได้จานนึง ผัดใส่ไข่ ตอไม้นี่พี่น้องนี่นี่ ตอไม้ นี่เพิ่นกำลังออกใหม่ๆนี่เด้ เพิ่นเป็นตอไม้เห็นเด้ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ เพิ่นยังน้อยๆนึงอันนั้น ไปผัดใส่ไข่พี่น้อง ได้หลายเติบ ตัดขาบ้านพี่น้อง หมากอันนี้เป็นตะกินแซ่บเนาะ โลไอ้ใบเพิ่นโลนเหรอเรียกแต่อัน หมากคล้ายๆหมากหว้าแม่พี่น้องจ้ะ แต่รสชาติเพิ่นสิออกฝาดๆก็บ่รู้ว่าเป็นหมากอีหยังเนาะนี่ ข้างในเพิ่นนะ นี่ เป็นตาเอาไปเฮ็ดดอกเฮ็ดแยมแซ่บเนาะนะ โอ้ย แต่เขาบ่รู้ว่าเป็นหมากหยัง พู้นนะ อันใบเพิ่นโลนเบิดแล้วแย่งสู่เบิ่งพี่น้อง เป็นน้ำๆแม่เพิ่น แต่เพิ่นออกฝาดๆมันหวานหวานอมฝาดพี่น้อง นี่ เดี๋ยวซีเบิ่งละเมื่อกี้นี่ หวานหวานอมฝาด <laughs> เป็นตะกินแซ่บไว้หมากเพิ่นบ่รู้ว่าหมากหยัง คล้ายๆหมากหว้าเนาะคือหมากหว้าบ้านเฮา เปื่อยแน่เหรอ งาอยู่ใต้ขี้ดิน อืม นี่เหี่ยละ ก้าก้าอยู่ ดอกแข็งดีดีเลยพี่น้อง ก้าก้า ขอน <laughs> งาใหม่ คนละเล็กละน้อย ย่างขามเพิ่น ได้มาหลายเติบที่พี่น้องจ้ะขอยมาล้างก่อน ล้างก่อน ล้างสองสามน้ำจนสะอาดหมดเลยพี่น้อง ล้างจนสะอาดหมดเลยสามน้ำตัวนี้เลยก็จะไปพึ่งพี่น้องได้มาทั้งใดก็มาล้างสิละนี่ อ้าไปตั้งหลายเธอคนถือน้ำมันละพืขึ้นพี่น้องจ้าเห็ดหูหนูมันถือน้ำมันสิพุขึ้นจังซี่ละนี่ เด้อพี่น้องมาเอาเห็ดหูหนูน้ำยายแม่ไปกิน เด้งดึงๆเลย ป๊าด มันถือน้ำพี่น้องจ้าอ่อนซ่อน ถือน้ำให้ไข่ขึ้นนะเห็ดหูหนูนี่นะ ได้ตั้งหลายพี่น้อง นะ ได้มื้อนี้พี่น้องจ้ะได้หลายหลาย ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งส่ง Melly Happy พี่น้องจ้าเพิ่นได้หลายคักหลายเนี่ย เห็ดหูหนู โพดโพบกโมบกแตง